ถ้าดูแค่พาดหัวข่าว หลายคนอาจคิดว่าวันนี้ ตลาดการเงินโลกควรจะผันผวนหนัก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงกลับตรงกันข้าม เพราะแม้ข่าวการเมืองสหรัฐจะร้อนแรง ตลาดหุ้นกลับยังยืนได้ และบางตลาดยังปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่ง
ใช่ค่ะ นี่คือภาพที่ทำให้นักลงทุนจำนวนมาก เริ่มตั้งคำถามว่า ตลาดกำลังมองอะไรอยู่ เพราะในขณะที่ความเสี่ยงเชิงระบบเพิ่มขึ้น เงินกลับยังไม่ไหลออกจากสินทรัพย์เสี่ยงอย่างที่เคยเห็นในอดีต
ตลาดกำลังส่งสัญญาณชัดว่า นักลงทุนไม่ได้ตื่นตระหนกกับข่าวรายวัน แต่กำลังโฟกัสไปที่ปัจจัยระยะกลางอย่างดอกเบี้ย สภาพคล่อง และการเติบโตของธุรกิจ โดยเฉพาะในกลุ่มเทคโนโลยีและ AI
และนี่อธิบายได้ว่าทำไมแม้สัปดาห์ก่อน ดัชนีหุ้นสหรัฐจะปิดที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์วันนี้ตลาดยังไม่เกิดแรงเทขายรุนแรง ทั้งที่ข่าวการเมืองดูตึงเครียดกว่าปกติ
หนึ่งในธีมที่ตลาดให้น้ำหนักมากที่สุด คือทิศทางดอกเบี้ยสหรัฐ เพราะผู้จัดการเงินรายใหญ่จำนวนไม่น้อยมองตรงกันว่า ดอกเบี้ยในระดับปัจจุบันอาจไม่สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจในระยะยาว
บางมุมมองถึงขั้นเชื่อว่าดอกเบี้ยนโยบายควรปรับลงมาใกล้ระดับ สามเปอร์เซ็นต์เพื่อให้เศรษฐกิจสามารถเดินต่อได้อย่างสมดุล โดยไม่สร้างแรงกดดันต่อภาคธุรกิจ และผู้บริโภคมากเกินไป
เมื่อมองผ่านเลนส์นี้จะเข้าใจทันทีว่าทำไมตลาดถึงไม่ตอบสนองเชิงลบ แม้จะมีประเด็นอ่อนไหวเกิดขึ้น เพราะนักลงทุนกำลังเดิมพันว่า ดอกเบี้ยขาลงจะชนะความเสี่ยงทางการเมือง
แต่แน่นอนว่าความเสี่ยงก็ไม่ได้หายไป โดยเฉพาะประเด็นสำคัญที่เริ่มถูกพูดถึงมากขึ้นคือ ความตึงเครียดระหว่างฝ่ายการเมืองสหรัฐกับธนาคารกลาง
หลังจากประธานธนาคารกลางสหรัฐออกมายอมรับว่ากำลังอยู่ระหว่างการถูกสอบสวนทางกฎหมาย ท่ามกลางแรงกดดันจากฝ่ายการเมืองทำให้นักลงทุนเริ่มตั้งคำถามถึงความเป็นอิสระของเฟด
ตลาดกังวลว่าหากแรงกดดันนี้เพิ่มขึ้น การตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยในปีนี้ อาจไม่ได้อิงข้อมูลเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียว แต่มีปัจจัยทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง
ผลกระทบระยะสั้นคือ ตลาดฟิวเจอร์สหุ้นสหรัฐมีแรงกดดันเล็กน้อย สะท้อนว่าความเชื่อมั่นเริ่มสั่นคลอน แม้ยังไม่ถึงขั้น panic sell
และในสัปดาห์เดียวกันนี้ นักลงทุนยังต้องรับมือกับฤดูการประกาศผลประกอบการ ซึ่งจะเป็นบททดสอบสำคัญว่าบริษัทจดทะเบียน สามารถรับมือกับดอกเบี้ยระดับสูงได้ดีแค่ไหน
ขณะเดียวกัน ความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ก็ยังเป็นอีกปัจจัยที่ตลาดมองข้ามไม่ได้ หลังสหรัฐส่งสัญญาณแข็งกร้าวต่อทั้งเวเนซุเอลาและอิหร่าน
ประเด็นนี้ทำให้นักลงทุนกลับมาจับตาราคาน้ำมันอีกครั้ง โดยเฉพาะความเสี่ยงที่อาจกระทบเส้นทางขนส่งพลังงานสำคัญของโลก
หากสถานการณ์ลุกลามจนการขนส่งสะดุด ราคาน้ำมันอาจพุ่งแรง และกลายเป็นแรงกดดันเงินเฟ้อรอบใหม่ ซึ่งจะยิ่งทำให้การตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยซับซ้อนมากขึ้น
มาดูฝั่งเอเชียกันบ้างค่ะ เช้านี้ตลาดหุ้นหลายแห่งปรับตัวขึ้น สะท้อนว่าเงินทุนยังคงเลือกไหลเข้าสินทรัพย์เสี่ยงในบางภูมิภาค แม้ภาพรวมโลกจะมีความไม่แน่นอน
ฝั่งญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ยังคงได้รับแรงหนุนจากเงินต่างชาติ โดยเฉพาะหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีและการส่งออก
มาที่ข่าวหุ้นรายตัว เริ่มจากภาคพลังงาน หลังมีสัญญาณว่าการเมืองสหรัฐอาจเข้ามามีบทบาทกับดีลน้ำมันในเวเนซุเอลาได้มากขึ้น สร้างความไม่แน่นอนให้กับบริษัทพลังงานรายใหญ่
ในฝั่งเทคโนโลยี ข่าวที่ตลาดให้ความสนใจคือการเร่งลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน AI ทั้งในส่วนของซอฟต์แวร์ ชิป และหน่วยความจำ
ภาพนี้สะท้อนชัดว่า AI ไม่ใช่แค่ธีมการลงทุนระยะสั้น แต่กำลังกลายเป็นแกนหลักของการแข่งขันทางธุรกิจในอีกหลายปีข้างหน้า
ขณะที่บางประเทศอย่างจีนยังต้องเผชิญแรงกดดันจากเศรษฐกิจภายใน แม้จะผลักดัน AI อย่างจริงจัง แต่ก็ยังต้องใช้เวลาในการฟื้นความเชื่อมั่น
สรุปภาพรวมวันนี้ ตลาดยังเลือกมองไปข้างหน้ามากกว่าตื่นตระหนกกับข่าวร้ายระยะสั้น แต่ความผันผวนยังคงอยู่ และอาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
สำหรับนักลงทุน ช่วงนี้อาจเป็นเวลาของการจัดพอร์ต เน้นธีมที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลง และกระจายความเสี่ยงให้เหมาะสม
ใครไม่อยากพลาดข่าวสำคัญแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องหุ้นนอกมอนิเตอร์
กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไว้เลยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า